สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนสมองสบอนพี่น้อง อันยังคือมาเพาะกันอยู่นี่อีกแล้วพี่น้องบ่าวสุมสิเฮ็ดหยังอีแหละนี่
แต่ว่า มันบ่อยากเปื่อยบ่อยากแหลกเนาะ
มันบ่อน อะไรอีกจ้าอะไรอีกจ้าอันนี้ซิมซิมพี่น้อง ขาเพิ่นเลยไป หนุ่มคนนึกว่าขาเพิ่นนะ
ตำมึงยามไม่ข้ามใส่น้ำบ่
เมื่อกินกลับเอา
เอามาป่านี่เรามาลงมาอยู่ป่านะ
ปลาตัวใด
ป่าน่ะล้างตู้อันเด้
เออบ่เลยจะเอาลงมาใส่ตามกันอืม ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้ออืม
อันนี้ก็เนาะคือมันมันเค็ม สิเค็มอยู่
ขนาดเครื่องปรุงยังบ่อยากถั่วเนาะ
ยัง
อืมเสียงเสียงพี่น้องเสียง จวดจัดจังเลยพี่น้อง
น้ำลาย
บ่หลายบ่หลายหลายคน หลายคนพี่น้องมานี่ โอ้โหกล่องกัน พี่น้องสิเป็นวินซะแล้วเนาะ โอ้จับให้ก่อน อ่าตัวเสียงหยอกพี่น้อง เป็นหอมเด้ หอมเด้หอมเด้ บ่เห็นตอนปรุงเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องสิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งมื้อนี้บ่สุมสิลาว คือผักแป้น สวนแม่ใหญ่โอ้ย ผักแป้นสวนแม่ใหญ่
บ่อยากสม
ว่า ปาดลงอีกทีนี่
ว่ามึงเอามันขมมึงเอาอ่อนๆ
บ่ปาดมาคือคนนี่ลง เฮ้ยมังนาวย่างเยอะอยู่ลุ่ม อืมเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะมันบ่อยากสมเพิ่น
หมากคือคนแต่เก่ามันคือแหลม
เนี่ยเอ็นเราว่าปาดลงอีกไปยังอีว่ามันน้อยผู้จัก
กล้องติสู้นะคือมัว
อืมกล้องยังวะ ปาดลงอีกบ่เฮ้ย
มาปลาลงอยู่มา
พี่น้องบ่ไหวพี่น้องเอ้ยสิถ่ายแล้วก็สิเปิดฮอตเอา ถ่ายหนูเดียวบ่ไหวมันมันสิเครื่องนี้สิตายแหละ ยันเครื่องนี้ตายไปเว้นอีกก็เลย มืดมัวกะ จำเป็นพี่น้อง ลูกก็ขายอีกก็เลยว่าให้เขาจับขึ้นเอาขึ้นมาถ่ายถา กินซุมนุ่มพี่น้องสองพ่อเมียน่ะหน้าใกล้ๆนี่แหละ มีหยังก็เอื้อนกันหักแพงกันพี่น้อง พี่น้อง
เออติบเขาด้วยเฮ้ย
อืม
บอกให้เจ้าเอามาเจ้าก็บอกมา
ยายถือติ๊บเข่าขึ้นมาหน่อยเด้อ ถุงมาแนมถาแนมหนาแนมหลัง
มาลูกมา
ได้กินเขาวยาวมึงได้นี่เนี่ย
มาลูกมา
แซ่บบ่มื้อนี้กระสูเป็นอะไร
ฮะ มันบ่ได้โอ้ยแดดลูกกูบ่มาแดด
อืม โอ้ยจ้องเอาจ้องไปรัดเอาเฮ้ย
โอ้ย
โอ
เอา
โอ้ย
้ยแดดกลางโอ้ยแม่แม่กลางแดด
เฮ้ยเอาจ้องไปรัดเอาเฮ้ย เอาจ้องไปรัดเอาไว้ไว้เอา
อืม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 
โอ้ยกลางกลางโอ้ยแดดมาลูกบ้า โอ้
อืม
ยแดด
เพชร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 
อืม
เมื่อบ้านไม่ขอขนมเรื่องจะพอไว้เลย ไปป่ะ
เก่าแหวนดงว่าน
ชวนไปบ่ไป
อ่ะซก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 
ฮะ
อ้าวบ่คือบ่เอามากินเสีย
ดง
ข้าวโลดข้าวโลดอ่าตัวมีกบแห่งเขียด
เฮ็ดมันออกอยู่ดง
ชวนไปบ่ไป
แห่งพร้อม
น่ะ มึงไปเอา
ข้าวข้าวข้าวโมโมเจ้าบ่วนลูกออกลูก
โมออกมาเจ้านะ
โอ้ยบักเขือกับบ่ล้างเลยบ่
ไปเอาถ้วยมาป้าแม่แบ่งให้ไป เออไป
บ่ล้างเลยบ่
เอากินนะให้มัน
เอาถ้วยเอาถ้วยโม่เอาถ้วยน้อยออกมาเด้อโม่
บ่ล้างเลยบ่นี่ นี่มันอยู่ในโกกมันสิสอง
เดี๋ยวนะละให้ยับออก
เอาโลดนะ มันสิออกเบิ้นพ
กินแล้วนะ
งมเลยนะ
ยาธิ
สุขภาพสิแข็งแรง มันสิบ่โตโตไว้กินเข้าไปโลก
ข้าวแม่อินนะข้าวแม่
เผ็ดบ่เผ็ดบ่กินเผ็ดได้อยู่บ่
ใส่ยาเรียบเด้
อ่ะอุ้ยจะปฏิท้าไหมอ่ะนะมักพริกเอ้
นั่นเด
อ
ว่าสิเฮ็ดเผ็ดๆอยู่
รับปฏิญาณมักพริกนะ
เบิ่งเองไปทางนั้นก่อน
ไปโลด
ใช่กูนี่ ก็แบ่งให้เลยได้นี่
เอาไปให้บ่าวแบ่งให้ไป
เป็นอะไร
แบ่งมากินกับน้องพี่ฮะ
มันควงอยู่นั่นแน่นี่
แบ่งไปกินได้บ่ล่ะ
งับไปหาลุงมึง ไอ้มึงเห็นอะไรอย่ากลัวมึง
อืม
หมูหมูไปหาน้ำลุงผู้
พอบ่ บอกพอ
บ่พอบ่พอ
มาพี่ไหวไปก่อน
ของของบ่าวกับพายดมาเลย
บ่พอ
เดี๋ยวไปสิเอ็นมานี่
บ่ตกบ่
เดี๋ยวมากินกับอีหมูติลูก อืม
อืม
เดี๋ยวเอามากระทิน
อ่ะมัว
ไปกินกับอายไปไปกินกับน้องบ่ลูกปะ
แม่สิแก้ให้
มัว
เออจับเอาโคกนะไป
ปิ่นปิ่นกล้องหอบหอบวงล่ะ
อืมจับเอาจับเอาเออไป
เด้อพี่น้องเด้อ
ไป
อืม
เออ
เอามามา
ไทย
มันก็ย่ามาบ้านนี้ไม่แห้งเจ้าเข้ามา
เส้นบ่ดูเห็ดกินบ่ได้เห็นบ่
เอาติบข้าวให้มาได้แม่
เป็นหยัง
มาแม่แก้ให้มา
ไหม
มันจะมันบ่สุก
คือก็คือยาสมมตินี่มันก็สุกแล้วถือแดดมา
โอ้ยกล้องแม่นะลูกมาพี่มาพี่ เออเออมาเดี๋ยวมา
หามันกระทินแก่บ่นั่นนะ
แต่แล้วจะไปประหลักหัก ถึงงานหักเฮ้ยมาหลักหักงานกิน
อืมแก่ทำคือแก่
มันแก่พวก
น่ะ
มันแก่
เราก็ยังว่าค่ะอันนี้
แก่พ่อเรา
นี่คนละมากินแบบ
โอ้ยยายคอยคอยหมุนกล้องน้ำจนถูก
นี้แบบนี้แล้วนี่
แบบนี้เขาบอกขึ้นนะข่อย
เออแบบสีพี่น้อง
เออกูด่า
ฮู้กล้องนี่กะ
ห้องข่อยนั้นอยู่ป่าบ่เลี้ยงงัวบ่มีเลย
พันเพชรละพอเด้อลูกเด้อเอาบ่เขา
มีอยู่ป่าเนาะ
แต่มาดูมาเก็บเรากินมันเป็นเรื่องมากระทินเด้อ
เอาเข่าน้ำเนาะ เอาเข่าน้ำเนาะ
มีอยู่ป่าย่านแล้ว
อยากมาได้อยากทั่วได้ก็ฮักเอาแล้วทั่วแล้ว
เอาหมดนะ
ทางก็เบิดงานมันก็เบิดแล้วมันจะได้กินมัน
น้ำเรื่องเครื่องตำหูค่ะ
อืมล่างอันนี้ก็
เอาอย่างเงิน
เอา
มายังไงฮะ
ขึ้นตีแล้วเนาะ
จะเป็นบ้า มันจะปากนะ
ถ่ายคลิปแล้วก่อนสิเขากินตำลัง
เมื่อกี้เพชรแล้วมือเรา
เพชรแดงในเฮือน
คนละอย่างเลย
โอ้ยเราสิย่านยังหมักเพชรเรากัดต่วยกัดต่วย
หนูขอให้กันเลย
ว่าเสียตัวเองปีนี้ผมมีมันได้กินอยู่เก่าไม่ได้กิน
เบิ่ง อย่าไปเด้อประตูเบิ่งนะบ่ได้อัดลุดปุดเด้อ อ๋อตามเอื้อยเฮ็ดหยังตามน้องเฮ็ดหยัง
อันนี้พวกยังก็ไม่ทำ
เสร็จแล้ว
จะบอกเบิ่งในป่ามันเขาเคยเอา
ฮะ
ในป่ามันเขาเคยเอาบ่เบิ่ง
โอ้ยอยู่หันมีอยู่ประจัก
ทางเมืองนบอได้ตรงใหญ่
พวกยัง
รออย่าคุยค่ะค่ะลูกมันเพชร
ทาง
นาเขานะ แปดทางกันนะเขาคนละทางทางกับเพื่อนอะไรบ้าง
ใช่เรื่องวางอ่ะ
เออเรื่องเขาเรื่องแถวน่ะเขาเอาอยู่
มีบ่ล่ะ
เอามาเมือง
นี่
เอาอยู่บ่
ไปไปก็ไม่เห็นจังเลย
พวกเขาไปกัดกินเนาะ
เห็นอยู่เฮ้ยหัวเถียงแถวน่ะเฮ้ย
ไม่หรอกเขาไปกัดกิน
เออ เทียงห้อง
โอ้ยน้ำมันกล้องแม่ลูก
เอาอยู่
มามาเย็นให้ไหม
เอาอยู่บ่
เอาเหรอ
พวกเครื่องอยู่เด้อ
เด้อมาเย็นน้ำไว้ให้เด้อ
พ่อแล้วหาตัวกันอีก
เก้าที่พุ่มนะเราเดินไปมี
อย่าเฮ็ดแต่เอื้อน้องมุดมุด
เฮ้ยมันเลยใช่ไป
พอลูกพอมันเพชรแห้งก็บอกกินลูกนี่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 พักแก เอาข้าวใส่ลูกมาจังบ่เจ็บกระเพาะมุ
เพิ่นบ่กินเพิ่นกินเลยบ่
มาจังบ่เจ็บกระเพาะลูกอ่ะอีแล้วจังบ่ออกหนท้องมันจังบ่ออกหนท้อง
อ่าเราเราห่อใส่กันแน่
กบอันน้อยๆเขา
กิน หยิบกิน
ซื้ออยู่โคราช
ดอกเดียวนี้อืม
มันน้อยนะ น้อยอะไรอ่ะ
กินรสป่ะครับ
ข้างในมันใหญ่ เดี๋ยวทำผิวมันใหญ่ไม่ใจกล้าเลย ลูกเหนื่อยแล้วมา
ซื้อก่อน
แม่
อยากได้แล้ว
ง่ายเขาลูกโต ง่าย
คือหวานแห้งเถอะว่ะ
เห็นวันเห็นวันมัน
มือผมไปแกเอามาสิ
บุรพาบ่
น้อง
เลิก
อืมแล้วไปขอขนมเลยพอ ใช่ป่ะ
อืมแล้ว
เห็นหนาพระชวนลงวัดน้ำหมดมั่ว
เอาเป็นหน่อยจังหวัดนี่เหรอวะ
มื้อนี้มึงเห็นหวานโพดสุ
เออรถเฮาเลยบอกเขาว่า
หมดร้านแล้วเหรอโอ้เจ้าเหรอบ่
เพิ่งบ่เฮ็ดออกนะ เขาว่ามันบ่ได้มันบ่ได้ตายหรอ
มันมีปรุงไว้เฮิงโพดก่อนสุวรรณ
เพราะให้ผมไม่แล้วล่ะ
มันตามไม่เปื่อย
ตามสวยบ่
เปื่อย
บ่ได้คนไปเช้าบ่บ่ได้เปื่อยได้
อ้าวคุณเขาบอกตายตาย
พอน่ะ
เท้ามันไปเปื่อย
พอเท้าน่ะนี่ครับ
ข้าววันชิ้นคืนนี้เนาะ
ตอนไหนที่ลาบเราก็เอามา
มาเบิ่งวะ
หมอกินแปดมันเป็นยังไง
ขอไปเช้าเมื่อแล้วนะฮะ
มันมันแต่มันเป็นอย่าง
เขากินดับเขากินแท่ง
แม่อันเบิ่งดูแม่เขียนแหงนะแม่นะ
มีหอยสิ
ไป
อ่ะ
เรื่อง
ขี้อัด
ผมไม่เสียมัน
เป็นกบบ้าง
พอไปตะกินกับจะลงมากินเหรอ
ปู้ไหมรอ
เขาหอยของงมแล้วเหรอ
อืม
อะไรตีนนะ
ไปถอนก็ไม่มันมดได้เหรอไปต้มมาแล้ว
เอาลูก
นี่พอให้เด้อ
กินไหมคะ ไปบ่จะ
ยัง
ฮะ
หอย
อืม ไปสอนกันมาบ่ไม่ใช่
อืม มันสิเห็น
เดี๋ยวมันได้เนาะ
มันก็งงเหวแล้วเราจะลง
ไอ้น้อยจะไม่ได้ปลงผลไม้
กันน้ำมันวิดปลาเขาแล้วนะเออ ไป น้ำมันอยู่ปลาเขาอยู่ตัวมันงมมันนั่นเนี่ยหลายป่ะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นแล้ว
ทำบักเดียวกูแล้วไปกับบักเดียว
อืม
ละลายมา
มันทำลายไปก็เลยมันยังมัน
อืมสปอร์ตนะ
ได้โบราณแล้วมันก็ปล่อยมันก็เอาขึ้นมาปล่อยน้องเทิง
ยังแบบ ถ้ามันแดดนั่นเนี่ยมันก็เป็นมัน
งูลงไปนำถูกแล้ว
ไปหาปลาก็ได้ได้แล้วก็ไปปล่อยน้องเทิง
สปอร์ตนะ
หมกกินบ่
อ่าร้านกลางเด้อ
กินแห้งไหม เฮ้ยสปอร์ตนี่เนี่ย
ปลา สะออนมันเลยไปปล่อย
อืม
บอกให้มันนั่นนะ
มันก็ของ
น้ำกระลับแล้ว
ไปของเกี่ยวปอดลูก
น้ำกระลับแล้ว
มันบ่เขา
ได้ปลาอันปากซ้ำสามนิ้วสี่นิ้วนี่ไปปล่อยน้อง
น้ำกระลับแล้ว
กลางเด้อ
อันเทิงด้วยแหละ
อืม
อืมนะมันมาได้
เดี๋ยว
น้ำกระลับแล้ว
ตัวจักตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่เห็นนะมัน
ไปเอาปีงปลาละตู่มันนะไป ไปปอดนอกไป กองปลาเด้อ ไปข้างล่างอีหมูพู
จบก่อนสิไปกินน้ำเขาก่อนเด้อพี่น้อง
ปีงปลานะจาน
เฮ้ย
ไปก็เด้อบัดนี้เด้อไปรัวน้ำเขาก่อน
ยำเบิดปลาบ่
ยันเบิดปลา
แล้วไปขอกันมันไม่พอ